อันนี้มันดู
ใครสักคน จะมีไหม ที่เขาต้องการฉัน ใครสักคน
ไปเจอจุดจบ
มีไหม
เรื่องยาเสพติดนักข่าวก็อยากขายข่าวเนาะเขาก็
ที่มองเห็น แววตาที่อ่อนแอ
ทันทีเลยอะ เอาไปลงหน้าหนึ่ง
แค่หนึ่งในล้านที่เดินสวนผ่าน
เราก็อับอายอะบางทีตื่นมาแล้วบางทีก็ร้องไห้
มากกว่านี้ไม่เคยต้องการ
แบบ มันอยู่ไม่ได้อะตอนนั้นชั่วโมงนั้นมันตันมัน
ก่อนฉันจะขาดใจ
คิดไม่ออกเงินที่เราเก็บมาพาอัพเตอร์บีเลี้ยงไปใช้เงินประมาทอะ
อย่าปล่อยฉันไว้ลำพัง ตราบโลกนี้ยังมีคำว่าความหวังอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหน คนที่เขาจะไม่แคร์ คนที่ไร้ซึ่งข้อแม้ ว่าฉันเป็นใครและคนที่ไม่อายเมื่อโอบ
คือคน ได้ฟังคำล่ำลือของชื่อเราไม่เคยเห็นลูกไม่เคยเห็นเรา
กอด
พอมาหาเราหมออยู่ไหมบอก อ๋ออยู่นี่ครับมีอะไรพอเห็นเราปุ๊บเขาก็พิจารณาอยู่พักนึงแล้วเขาเลือกที่เดินออกเลย ทำไมคนมีรอยสัก
เขาทำไม
แล้วทำไมถึงต้องโดนเหยียด
หัว
รายการต่อไป
กลางหัวใจ ไม่เคยหาย ใครก็ใช้แววตาทิ่มแทงฉันแค่หนึ่งในล้านที่เดินสวนผ่าน
ฟังแล้วมันก็รู้สึกแย่นะคะ จุดที่เขาใช้
มากกว่านี้ไม่เคยต้องการ
คำรวมว่ากระเทย ต้นทุนชีวิตที่เราเกิดมาในเพศเนี่ย
ก่อนฉันจะ
มันน้อยกว่าคนอื่น
หมด
เราต้องมีแรงผลักดันในชีวิตให้ก้าวต่อไปมากกว่าคนอื่น
ลม หายใจ อย่าปล่อยฉันไว้ลำพัง ตราบโลกนี้ยังมีคำว่าความหวังอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหน คนที่เขาจะไม่แคร์ คนที่ไร้ซึ่งข้อแม้ ว่าฉันเป็นใครและคนที่ไม่อายเมื่อโอบกอดฉัน เจ็บกว่าแพ้ทุกรอยที่สัก
ก็คืออยากเป็นแฟนด้วย
นั่นคือหัวใจที่ไม่เคยได้พัก จากการดูถูกของใคร
มันเป็นเพื่อนผู้ชายที่
ต่อใคร แค่หนึ่งในล้านที่เดินสวนผ่าน
คำที่เขาดูถูกและทิ่มแทงเรามันรู้สึกแย่เลยแหละครับ
คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต
นั้นที่ใจต้องการ
มีตั้งมากมายที่เป็นแบบเรา
ค่ะ
ฉันจะ
ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกอยากจะมีแม่ของลูกที่ผ่านร้อยชายพันชายมา
หมด ลม หายใจ อย่าปล่อยฉันไว้ลำพัง ตราบโลกนี้ยังมีคำว่าความหวัง อยากรู้ว่าเขาอยู่ไหน คนที่เขาจะไม่แคร์ คนที่ไร้ซึ่งข้อแม้ ว่าฉันเป็นใคร และคนที่ไม่อายเมื่อโอบกอดฉัน
ตอนที่แบบสักๆขนๆเราเอางวงไปตรงนั้นโอ้
ก่อนจะหมด หวัง ก่อนไร้กำลัง
ยไม่เอาไม่อยากคิดมาก
หันมามองฉันที
The end.
งานทุกอย่างมีบุคคลซึ่งมีชีวิตจิตใจมีความนึกคิดเป็นผู้
One.
ก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี
กระทำ ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงาน เช่น ไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับงาน ผลงานที่ทำก็ย่อมบกพร่อง ไม่คงที่ ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติมีศรัทธา เข้าใจซึ้งถึงประโยชน์ของงาน พร้อมถึงประโยชน์ของงาน พร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความสามารถ งานจึงจะดำเนินไปได้โดยราบรื่นและบรรลุผลตามที่มุ่งหมาย
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว